บัดทีนี้ก็เอา
วันนี้อันฟ้าจะไป ช็อปไทย
หน้าข้อย
ตอนนี้เรากำลังจอดให้คนของสามีไปซื้อกาแฟให้ แล้วเราใกล้ๆแล้วจะถึงช็อปไทย
อืม
อันฟ้าเป็นไงบ้างลูก
มันเบิ่งแหละอันฟ้าบ่ได้งึดว่ะอันฟ้าหันหน้าหนีอย่าง
ไปดูกันนะคะ เราจะกำกับเงินอยู่ที่สามร้อย สามร้อยแฮม ไปร้านไทยเราจะใช้เงินแค่สามร้อยแฮม เราจะใช้ กำกับแค่นี้ มันจะ งบอยู่แค่สามร้อยแฮม เราจะไม่ใช้มากกว่านี้
แม่นบ่น้อ
จะกำกับอยู่แค่นี้นะคะ ของมันคือบ่งาม ตกแต่งของดอกไม้ที่นี่ ดอกเหลืองๆเลยนะ เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ แต่อยากจะบอกว่า feel ของร้าน อาหารไทยคือแบบ เลิศมาก บรรยากาศคือเลิศมาก เราก็เข้าไปดูอากาศของ ร้านอาหารไทยเรามีอะไรบ้างเอ่ย สวัสดีค่ะ กลับบ้านค่ะเพิ่งมาเพิ่งมา
ไม่รู้
สากขอบคุณมากนะคะ เราบอกว่างบของเราคือสามร้อยนะคะ สิ่งที่ได้มา สามร้อย สามร้อยจริงๆค่ะ เฮ้ย แสดงว่า ไม่ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ต้องขอโทษสามี ผัวที่รัก